สวัสดีจ้ะทุกคน เข้าป่าไปด้วยกันก็จะพาไปชมสวนเล็กๆน้อยๆของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ป่าติดตามไปดูเลยจ้ะว่าจะเป็นไงวันนี้ครึ้มไม่ได้เข้าป่าจ้ะ เข้าป่าไปด้วยกันก็เข้าป่าทุกวันแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูจ้ะเพราะว่าป่ามันเปี่ยวกลัวจ้ะ คนก็วันอาทิตย์ก็พลุกพล่านแต่ว่ากลัวจ้ะไม่กล้าถ่ายเพราะแฟนไม่อยู่ไปคนเดียว เข้าป่าไปลึกมันเปี่ยวจ้ะแต่ก็ได้มาเกือบทุกวันนะจ๊ะ จ้ะ ไม่พูดมากจ้ะไปชม สวนเล็กๆน้อยๆของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะว่าจะเป็นยังไงและจะพาเก็บมะเดื่อฝรั่งด้วยจ้ะ อ๋อลืม ยังไงก็ไปติดตามชมจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรมั่ง ส่วนคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ว่ามีอะไรมั่ง ถ้าไวไปอะไรไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่คือ ตำลึงจ้าตำลึง นี่แต่งสาวให้นางแล้วนางออกยอดเต็มเลยจ้ะ กำลังจะได้กินแล้วจะอลังการมากเลยจ้ะนี่ตำลึง ปลูกไว้เป็น จะ10 ปีแล้วจ้ะ ได้กินทุกปีจ้ะ แล้วนี่ก็กระถางกะเพรา กะเพราบ้านเรานะจ๊ะพ่อเม็ดเอา มีไม่เยอะแต่ก็ได้กินแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ซื้อกระถางมาปลูกไว้อย่างนี้ได้กินดีจ้ะ โอ้ย โอเคเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมสวนน้อยๆข้างในนี้จ้ะ ก็ไม่มีอะไรอะจ้ะกะเพราปลูกไว้เยอะอยู่นี่ก็กระถางกะเพราจ้ะ กะเพรากับใบบัวบกอยู่คู่กันจ้ะ กะเพราบ้านเรานะจ๊ะหอมจ้ะ เก็บเข้าช่องแช่แข็งไว้แล้วจ้ะ นี่เป็นกะเพราควายฝรั่งที่ที่นี่อะจ้ะ ไม่ชอบจ้ะ มันกลิ่นไม่เหมือนกะเพราบ้านเรา ไม่เหมือนกะเพราควายบ้านเรา มาดูส่วนเล็กๆน้อยๆของ เข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่คือต้นยอจ้ะ ซื้อมา ไปร้านขายต้นไม้ ไปเจอต้นยอจ้ะซื้อมา3กระถางจ้ะกระถางละ6 ยูโรจ้ะ แล้วนี่ก็คือต้นมะกรูดจ้ะ ก็ซื้อมาเหมือนกันแพงนะจ๊ะเนี่ย25 ยูโรจ้ะมี2ต้นจ้ะ กำลังออกดอก ไอ้กำลังออกใบสะพรั่งเลยจ้ะ ดูจ้ะ ต้นหนึ่งสะพรั่งเลยจ้ะ นี่ก็กระถิน กระถินเพาะเอาจ้ะ เอาเม็ดมาจากบ้านเราจ้ะ กระถินจ้ะ เก็บกินไปสามรอบแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทุกคนรู้ไหมจ๊ะว่าคืออะไร ที่บ้าน FC มีเปล่าจ๊ะ นี่คือว่าน อะไรอะ มันม่วงจ้ะ เอาไว้แกง แกงใส่กินสดๆ แกงใส่ปลา แกงใส่เนื้อหมู อร่อยจ้ะ มันจะออกมันๆ มันๆ เหมือนอะไรอะ บอกไม่ถูก มันเหมือนมันพูจ้ะ อร่อยมาก แกงได้จ้ะ เนี่ย ภูมิใจมากจ้ะ ไปเจอต้นยอ ซื้อมาสามกระถางเลยจ้ะ แล้วข้างล่างก็ไปเป็นใบบัวบกจ้ะ นี่แหวก ต้องแหวกจ้ะ ต้องแหวก นี่ก็คือเป็นผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยบ้านเราจ้ะ ปลูกปนกับใบบัวบก นี่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เอาแก้วมังกรมาจากบ้านเรา ตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ ปลูกอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้น มันยังไม่แตกเลยจ้ะ อันนี้จะนำเสนอ เสาวรส เสาวรสจากเปรูจ้ะ มาไกลมากเลย เอาเม็ดมัน แฟนไปทำงานที่เปรู เอาลูกมันมาฝาก ไม่กินจ้ะ เอาเพาะ นี่มันกำลังงาม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า กระถินมีสามกระถางจ้ะ นั่นหนึ่ง สอง นี่เห็นไหมจ๊ะ รอยเด็ดกินไปจ้ะ สอง แล้วก็สาม นี่จ้ะ ใบยอ ใบยอ ใบมะกรูด ข้างในนั้นก็เป็นกะเพราอีกจ้ะ กะเพราแล้วก็เป็นว่านริดสีดวงจ้ะ พ่อให้เอามาปลูก นี่จ้ะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันมีดอกนะจ๊ะ ว่านริดสีดวง ใบมันก็เป็นด่างสวยจ้ะ แล้วนี่ก็ตะไคร้ซื้อมาเหมือนกันจ้ะ แต่วันปีซื้อมาไม่ได้เอาลงดินจ้ะ เอาใส่ไว้งี้จะทดลองดู ว่ามันจะรอดหนาวไหม แล้วก็ชะพลูก็ซื้อมาจ้ะ กระถางละ 3 ยูโรหรือ 4 ยูโรนี่จำไม่ได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นกะเพราเพาะไว้เหมือนกันจ้ะ กะเพราแมงลัก นี่จ้ะ สวนเล็กๆ น้อยๆ ของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ จ้ะ ที่หาจากไหนไม่ได้ เราต้องทำเองจ้ะ แล้วก็จะพาไปดูอีก มะกรูดมีหลายต้นนะจ๊ะ อยู่ในบ้านก็ต้นหนึ่ง ทดลองทุกที่อะจ้ะ แล้วนี่อยู่ในโรงรถก็มีจ้ะ ในโรงรถ กระถางนึงมันมีสองต้นเอามาแยกปลูกจ้ะ แยกปลูกว่ามันจะเป็นไงมั่ง ซื้อมากระถางเดียว มันมีสองต้นจ้ะ ก็แยกปลูก แยกปลูกได้สองต้นสองกระถางนี่จ้ะ ไม่รู้ว่าจะรอดตายเปล่า ไปชมกันต่อจ้ะ นี่ก็เป็นใบบัวบกจ้ะ ใบบัวบกจะเปิดให้ดูจ้ะ <coughs> นี่จ้ะ คนเข้าป่าชอบกินใบบัวบก ปลูกอย่างนี้เลยจ้ะ เหมือนบ้านเรา ได้กินตลอดหน้าร้อนเนี่ยจ้ะ หน้าหนาวมันก็ไม่รอดจ้ะ หน้าร้อนมันก็ขึ้นมาอีก นี่จ้ะ เป็นไงมั่งจ้ะ อันนี้ก็คือที่ตากปลาของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ อันนี้จ้ะ ได้เห็ดมาเมื่อวาน เห็ดฟองน้ำจ้ะ ก็เอามาลวกลวก แล้วก็เอามาตากแดด จะทอดจ้ะ ตากให้แห้งแล้วก็ทอด ก็โออยู่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นตำลึงต้นที่สองจ้ะ ต้นนี้ปลูกได้ 2-3 ปีแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นแมงลัก นี่ก็ชะปู สองต้นนี้ก็ 5 ปีแล้วจ้ะ 5 ปี นี่จะเสนอจากขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็กภูมิใจมากจ้ะ ปลูกไม่รู้มันจะรอดหนาวหรือเปล่า มันขึ้นนะจ้ะ เพาะตั้งเป็นกำมือจะขึ้นต้นเดียว นี่ก็เป็นใบโหระพาจ้ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาแยกปลูกจ้ะ ซื้อมากระถางนึงแล้วก็แยกปลูก แยกปลูก อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่จ้ะ กินแล้วก็เอาเม็ดเพาะ แล้วก็นี่คือ ต้นมันม่วงจ้ะ เอามาจากปีที่แล้วปลูกขึ้นแล้วจ้ะ มันม่วงจ้ะทุกคน มันม่วง มันม่วงจ้ะ แล้วนี่ก็ต้นตะไคร้ที่เอาลงดินจ้ะ เอาลงดินแล้วก็มา มันจะหนาวก็เลยขุดขึ้นกระถางไว้ นี่จ้ะ เอาไว้หน้าหนาวก็เอาลงดิน หน้าร้อนปีหน้าก็เอาลงดินจ้ะ เป็นไงมั่งจ๊ะ นี่จ้ะสวนเล็กๆน้อยๆของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ เอาจ้ะทุกคน ไปดูมะเดื่อกันจ้ะ โห เป็นไงมั่ง เนี่ยจ้ะ อยู่ไกลบ้านต่างแดน ก็ปลูกผักเล็กๆน้อยๆไว้ให้หายคิดถึงบ้านเราอะจ้ะ หายคิดถึง มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยของคนอยู่ต่างแดนนะจ๊ะ ทำทุกคนเลยจ้ะ แต่ว่าทุกคนจะมีมากมีน้อย มีไม่เท่ากัน แต่ของคนเข้าป่าไปด้วยกันก็มีแค่นี้แหละจ้ะ นี่จะพามาดูมะเดื่อฝรั่งจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันชอบกินมากเลย มันมีไม่เยอะนะคะ นี่ปลูกได้ 3 ปีแล้วจ้ะ ดูจะเห็นไหมจ๊ะ มันสุกแล้วมันแตกยะเลยจ้ะ จะพาเก็บจ้ะ มีกี่ลูก มีหนึ่ง ดูจ้ะ ดู กิ่งนี้มีสองจ้ะ กิ่งนั้นมีลูกหนึ่ง แล้วนี่อีกลูกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่ง แต่อีลูกนี้ยังไม่เก็บจ้ะ เอาไว้เก็บอีก 2 วันเก็บ แต่อีสามสี่ลูกเนี่ยจะเก็บละ หนึ่งเนี่ย สอง สาม สี่ลูกเนี่ยเก็บจ้ะ เก็บจ้ะ เก็บ เด็ดเลยจ้ะ โอ้โห ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ เด็ดจ้ะ เด็ด โห เนี่ย โอ้ย ฉ่ำมาก เอาวางก่อน เอาวางก่อน โห หลุดขั้ว หลุด ว้าย นี่ก็หลุด โอ้โห อีกลูกนึงจ้ะ อีกลูกนึง นี่จ้ะ ว้าย อลังการ อลังการ นี่จ้ะ ได้สี่ลูก สี่ลูก โห ลูกนี้จ้ะ ดูนี่จ้ะ มะเดื่อฝรั่งนะจ๊ะ ได้สี่ลูกจ้ะ ได้กินไปแล้วนะจ๊ะ แปดลูก รวมกันเนี่ย ครั้งแรกได้สี่ลูก ครั้งที่สองก็ได้สี่ลูก โอเคเลยจ้ะ ยังไงก็เข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะวันนี้จ้ะ วันนี้เป็นวันที่ 18 กันยายนจ้ะ 2563 จ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอลาผู้ชมไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า